กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวจัดกิจกรรมจิตอาสาอวทำดีน้อมรำลึกแด่พ่อหลวงเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่เก้า โดยศาสตราจารย์นายแพทย์สิริฤกษ์ทรงศิวิไลปลัดกระทรวงอวพร้อมด้วยผู้บริหารข้าราชการบุคลากรร่วมกิจกรรมทำความสะอาดถนนศรีอยุธยาบริเวณด้านหน้าสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม บริเวณรอบอาคารอุดมศึกษาหนึ่งและสองและสถานที่ใกล้เคียงหน่วยงานเช่นป้ายรถเมล์สะพานลอยเป็นต้น ทางนี้หน่วยงานต่างๆและสถาบันอุดมศึกษาในการกำกับดูแลของกระทรวงอวทั่วประเทศได้จัดกิจกรรมจิตอาสาในพื้นที่โดยบุคลากรอาจารย์นิสิตนักศึกษาและประชาชนทั่วไปเช่นมหาวิทยาลัยมหาสารคามจัดกิจกรรมจิตอาสาช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยมหาวิทยาลัยนเรศวรจัดกิจกรรมจิตอาสาทำอาหารแจกจ่ายให้กับนักศึกษาและประชาชนทั่วไปมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางจัดกิจกรรมจิตอาสาทำความสะอาดวิทยาลัยชุมชนน่านจัดกิจกรรมจิตอาสาพาเพื่อนทำความดีวิทยาลัยชุมชนชัยนาทจัดกิจกรรมจิตอาสาแจกถุงยังชีพและมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีจัดกิจกรรมจิตอาสาส่งคืนพื้นที่ปลอดภัยสู่ชุมชนเป็นต้นขณะที่แต่ละหน่วยงานและสถาบันยังจัดกิจกรรมจิตอาสาปลูกป่าจิตอาสาพัฒนาและจิตอาสาจุดบริการฉีดวัคซีน นอกจากนี้ยังได้ร่วมกันจัดกิจกรรมออนไลน์เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่ทรงมีต่อประสบกนิกรชาวไทยโดยเฉพาะต่อการพัฒนาอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม